วันนี้ เราจะมาเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์จริงในการเจอสิ่งลี้ลับหรือว่าวิญญาณหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับเรา เมื่อประมาณเท้าความไปประมาณ 14-15 ปีที่แล้ว ตอนนั้นเรา ไปเที่ยวที่เชียงใหม่กับเพื่อนๆ แล้วคราวนี้ ก่อนหน้านี้เราเคยอยู่เชียงใหม่มาประมาณ 4-5 ปี เคยไปเรียนที่นั่น แล้วเราก็กลับมากรุงเทพ มาทำงาน แล้วก็จะมีเพื่อนๆกลุ่มนึงเขาก็อยากไปเที่ยวเชียงใหม่ เราก็เลยเป็นคนพาไปเที่ยว ก็ไปกัน4คน แล้วคราวนี้วันนั้นก็คือตอนแรกไม่ได้ตั้งใจที่จะไปปาย แต่ด้วยความที่ก็คือหาสถานที่ท่องเที่ยวกันก็ไปนอนเชียงใหม่แล้วคืนนึง แล้วคราวนี้เพื่อนก็อยากไปเที่ยวที่อื่น เราก็เลยไปปายไหม เพราะเราก็ไปบ่อย ตอนอยู่เชียงใหม่เราก็ไปปายประมาณแบบ 4-5 ครั้งได้อะ เราก็เป็นคนขับรถขึ้นไป ก็ไปกัน4คน ขึ้นจากเชียงใหม่เนี่ย ไปปายเนี่ยประมาณตอนบ่ายโมง ไปถึงก็ประมาณสัก 4 โมงเย็น เดี๋ยวเท้าความนิดนึงคือช่วงเดือนนั้นน่ะมันเป็นเหมือนประมาณปลายเดือนพฤษภา มันเริ่มจะมีฝน แต่ก็คือยังไม่ได้ฝนฟ้าคะนองตกหนักแบบเป็นหน้าฝนเข้าหน้าฝนเต็มที่หรือยังก็ยัง แต่ก็คือฝนตกปล่อยๆ แล้วขับรถกันขึ้นไปชมวิว มันก็ไม่ได้ตกหนักตกแบบ เรื่อยๆอะไรเงี้ย แล้วก็ขับขึ้นไปที่ปายใช้เวลาประมาณเกือบ3ชั่วโมง เพราะว่าทางมันจะคดเคี้ยวตลอด ก็พอไปถึงเราก็ไปหาโรงแรม เราไปแบบว่าไม่ได้จองโรงแรมไม่ได้อะไรเลย เพราะเราก็ไปบ่อยก็คือจะรู้ว่า จะไปหาโรงแรมหาอะไรที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแต่เพื่อนคนหนึ่งเขาก็คือจะค่อนข้างเลือกหน่อยอยากนอนโรงแรมที่มันดีๆหน่อย มี บรรยากาศดีๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปเลือกโรงแรมเนี่ยอยู่ใจกลางเมืองเลย มีแม่น้ำไหลผ่านหน้าห้อง แม่น้ำปายไหลผ่าน แล้วก็ในห้องนอนเนี่ยก็คือจะมีอ่างสำหรับแช่น้ำแร่อยู่ในห้องเลย เราก็ไปเปิดห้อง2ห้อง โรงแรมนี้คือค่อนข้างจัดได้ว่าเป็นแบบระดับแบบ 4-5 ดาวเลยของเมืองปาย อยู่ใจกลางเมือง โรงแรมสวยมาก แต่เราก็คือไปพักที่เนี่ยครั้งแรก ก็ ห้องละ2คน แล้วก็จากราคาปกตินะ ถ้าเราจำไม่ผิดมันประมาณ 4-5 พันอะแต่ว่าวันนั้นน่ะมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นวันธรรมดาไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ ก็คือเขาก็เลยเหมือนลดราคาด้วย ราคามันก็ วันนั้นน่ะไปนอนน่ะได้แค่คืนละ 2,000 เพราะเราหารกับเพื่อนห้องนึงอะคนละพัน ก็คือจอง2ห้อง พอวินาทีแรกที่เปิดประตูเข้าไป ตอนนั้นมันถึงห้องพักแล้ว เคลียร์อะไรเสร็จเข้าห้องพักเนี่ยมันประมาณจะ 5 โมงเย็น แล้วก็ฝนก็ตกพรำๆตลอด แต่ว่าไม่ตกหนักนะ ตกแบบพรำๆเล็กๆ เป็นละอองอะไรแบบเนี้ย เราก็เข้าห้องก่อน เราก็เปิดห้องเข้าไป ก็คือเหมือนเป็นปกติเวลาเราเข้าโรงแรมเนี่ย เราก็จะ เปิดตู้ เปิดหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ย ดูใต้เตียงหรืออะไรแบบนี้ก่อนใช่ไหม เราก็วินาทีที่เราเดินเข้าไปปุ๊บ เราก็เคาะประตูห้องก่อน ทุกครั้งที่เราเข้าโรงแรม เราทำแบบนี้ไม่รู้คนอื่นทำหรือเปล่า เราก็เคาะประตูห้อง2ที ก็เดินเข้าไป เพื่อนเราอีกคนนึงก็เดินตรงเข้าห้องน้ำก่อน เราก็ด้วยความว่าเอากระเป๋าวางก็เห็นเป็นตู้เนี่ยมันจะเป็นตู้แบบ เขาเรียกอะไรอะเหมือน ตู้ไม้อะแต่เป็นตู้ไม้แบบเหมือนโบราณเป็น มีตัวปิดเหมือนที่ลงกลอนประตูอะเป็นไม้ ปิดไว้แล้วก็ต้องดึงไม้ออกแล้วถึงจะเปิดตู้ได้ แล้วก็ แต่โรงแรมเขาเป็นโรงแรมแบบ คือแบบระดับ 4-5 ดาวนะคือใช้วัสดุอะไรเงี้ยคือดีคือห้องใหญ่ห้องกว้างเตียงใหญ่เตียงสวยอะไรเงี้ย แล้วก็ เลื่อนอันนั้นออกพอเราเปิดตู้วินาทีที่เราเปิดตู้ดึงตู้ออกมาเนี่ย มันเหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่างแบบพุ่งใส่เราอะ คือแบบเหมือนมันเป็นลูกๆก้อนๆเลยนะ ในวินาทีนั้นอะคือพุ่งใส่ที่ตัวเราจนเราหงายอะเราแบบพอเปิดปุ๊บเราผงะเลยอะผงะแล้วเราก็แบบเฮ้ยอะไรวะเราก็ตะโกนเรียกเพื่อนที่ห้องน้ำวิ่งเข้าไปเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู แบบ ตอนนั้นคือแบบ มันก็ยังไม่มืดนะแต่แบบ มันเหมือนขนหัวตัวแบบลุกสู้แล้วแบบความรู้สึกมันแบบ เหมือนมีอะไรบางอย่างวิ่งเข้ามาใส่เราอะ โอ้ยเราก็แบบโอ้ยไม่เอาแล้วบอกเพื่อนแบบว่าไปไปไปเสร็จหรือยังออกออกก่อนเราก็แบบว่าขอตั้งสติก่อนเราก็เข้าไปอยู่ในห้องน้ำกับเพื่อนเพื่อนบอกอะไรอะไรเพื่อนก็เป็นคนที่กลัวผีมากถึงเลือกนอนโรงแรมที่แบบ ที่มีแบบราคาค่อนข้างสูงอะ แล้วคราวนี้เราก็แบบว่า เฮ้ยทำไงอะแบบกลัวเนาะแบบเราก็แบบออกกันก่อนออกกันก่อนอะไรเงี้ยเราก็ออกกันไปปิดประตูห้องแล้วคราวนี้เสร็จก็ไปรอโทรหาเพื่อนอีกห้องข้างๆอะไรเงี้ยเขาก็ออกมารอ เพราะเราจะไปเดินถนนคนเดินกันเราก็เล่ากันว่าเอ้ยเนี่ยเมื่อกี้เปิดประตูห้องเจออะไรแบบนี้ เพื่อนก็ อีกห้องนึงเขาไม่เจอ อันนี้เราก็ไปเดินถนนคนเดิน ไปกินข้าวกินอะไรปกติก็คือมีความหลอนๆในใจแล้วว่าฉันจะกลับไปนอนฉันจะเจออะไรอีกไหมอะไรแบบเนี้ยแต่ก็ใจดีสู้เสือว่าเอ้ยมันคงอาจจะคิดไปเองเนี่ยก็ไปเดินถนนคนเดินก็มีฝนตกสลับกันไปเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็อะไรเงี้ย แล้วอยู่ดีๆวันนั้น ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นไฟดับ ไฟดับทั้งเมืองเลยนะถนนคนเดินคือตามร้านเนี่ยต้องจุดนั่งกินข้าวอยู่อะ แล้วไฟมันก็ดับดับทั้งเมืองอะคือตอนนั้นคือแบบไม่เคยเจอจากที่เราเคยไปปายบ่อยๆแล้วไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่ว่าไฟดับ ดับทั้งเมืองอะซึ่งโรงแรมเราอะอยู่ใจกลางเมืองอยู่แบบเดินเดินจากโรงแรมก็เดินถนนคนเดินเลยอะไรแบบเนี้ยแล้ว พอคราวนี้เสร็จ เราก็แบบว่าอ้าวไฟดับก็ยังเข้าโรงแรมไม่ได้กลัวผีด้วยแบบพอกลัวผีเพราะเราเจอเหตุการณ์นั้นมาเราก็ไม่รู้ว่ามันคือผีหรือเปล่าหรืออะไร เราก็นั่งอยู่ที่ร้านข้าว เขาก็เอาเทียนมาจุดตามโต๊ะมันก็ได้บรรยากาศโรแมนติกมีฝนลงนิดๆอะไรอย่างเงี้ยแฉะๆแบบเย็นๆนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่านั้นมันเป็นรู้สึกจะเป็นวันจันทร์อะ วันจันทร์วันอังคารเนี่ยมันคือยังไม่ใช่วันไม่ใช่เสาร์อาทิตย์แน่นอนนะจำได้ แล้วคราวนี้เสร็จ ก็อ่ะไฟก็ยังไม่ติดก็อยู่นานนั่งกินข้าวเสร็จอะไรก็เสร็จประมาณสัก3 ทุ่มผมมันจะดึกเกินไปละเพราะมันเหมือนกับว่า มันไม่มีไฟอะเนาะร้านค้าอะไรที่เคยตั้งตามถนนเขาก็ต้องจุดไฟบางร้านก็เก็บเพราะว่ามันฝนมันตกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบดูแบบค่อนข้างจะแบบ เงียบๆหน่อยก็จะมีเสียงเพลงเป็นระยะเป็นบางร้านอะไรแบบเนี้ยเพลงเบาๆอะไรพอคราวนี้เราก็เลยกลับเข้าโรงแรมกันพอกลับเข้าที่พักทำยังไงไฟดับ ทางรีสอร์ทเนี่ยเขาก็เอาเทียนจุดเอามาวางไว้ให้หน้าห้องอะไรแบบเนี้ยก็เราก็เข้าไปเราก็แบบโอ๊ยตายแน่ๆวันนี้แบบกับเพื่อนแบบจะย้ายไปไหนก็ไม่ได้เพราะว่าทั้งเมืองคือไฟดับหมดเลยโรงแรมแล้วก็นั่งเข้าโรงแรมไปได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงไฟติด พอคราวนี้ไฟติด เราก็ ไม่กล้าอาบน้ำละคืนนั้นคือกลัวกลัวมากเราก็แบบนอนดีกว่า พอ อันนี้เสร็จเราก็เตรียมเข้าที่นอนเปิดทีวีนอนดูเปิดไฟรอบเลยเพราะด้วยความที่เราเจอเหตุการณ์นี้มาแล้วอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่ว่าเราอาจจะเดินทางเจอฝนเจออะไรเราก็เพลียเราก็เหมือนกับหลับหลับโดยไม่รู้ตัวไม่ได้ตั้งตัวเลย ก็หลับ แล้วทีเนี้ยพีคตรงเนี้ยแหละพอเรานอนเราฝันมันเหมือนฝัน แต่มันคือที่นั่นเลยคือที่ตรงนั้นเลยที่เรานอนเนี่ยเราก็ฝันว่าเราลืมตาขึ้นมาเราตกใจตื่นว่าอุ๊ยหลับไปได้ยังไงพอลืมตาขึ้นมาเสร็จ อ้าว เราก็มองอ้าวที่โรงแรมนี้เราหลับไปตอนไหนอันนี้เราไม่คิดว่าเราฝันนะเราคิดว่าเราตื่นขึ้นมาแล้ว พอคราวนี้เสร็จเราก็หันไปมองพอหันไปด้านขวามันมีผู้หญิงอะโผล่หน้าขึ้นมาเหมือนแบบในหนังเลยอะโผล่มาข้างเตียงเราอะ โหเราก็กรี๊ดลั่นเลยกรี๊ดลั่นว่าแบบว่า ผีหลอกแต่พอสรุปพอเรากรี๊ดเสร็จ ตกใจตื่นเหมือนเราอยู่ในฝันน่ะเหมือนฝันซ้อนฝันน่ะพอเราตกใจตื่นเสร็จเราก็แบบ อ้าวฝันไปเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่า เรียกเพื่อนเราข้างๆว่าแบบว่าเฮ้ยเมื่อกี้ก็ฝันแบบเพื่อนเราก็แบบว่า มีอะไรมีอะไรเราก็แบบเราฝันว่าอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็ฝันเหมือนเราฝันซ้อนฝันน่ะแล้วเราก็ตื่นมารอบที่สองอะไรแบบเนี้ยโอ้ยมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็ไปเข้าห้องน้ำแบบพาไปเข้าหน่อยเราก็ไม่กล้าเข้าคนเดียวเนาะก็จูงไปห้องเชื่อไหมพอเราเปิดประตูห้องน้ำอ่ะ มันเหมือนมีอะไรดำๆอ่ะแบบ ตุ๊บลงมาตรงหน้าเราทั้งสองคนอ่ะแบบ เชื่อไหมเรากรี๊ดมากกรี๊ดแบบกรี๊ดลั่นจนเพื่อนอยู่ข้างห้องข้างๆอ่ะที่เราเปิดมันคือมันเป็นบ้านเป็นหลังเป็นหลังนะ แบบว่าแต่ว่าติดกันไม่ได้ไกลกันมากแต่มันเป็นบ้านหลังใหญ่อ่ะแล้วก็ สวยมากอ่ะแล้วคราวเนี้ยเพื่อนก็แบบได้ยินอ่ะ ออกมาจากห้องแบบอะไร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 อย่างเงี้ยมีอะไรแบบคือเรากรี๊ดกันสองคนอ่ะคือกรี๊ดดังมากเลยโรงแรม มันที่เราเดินจากอีตรงล็อบบี้โรงแรมมาเนี่ยมันจะห่างเขาอาจจะไม่ได้ยินเสียงเราแต่เพื่อนเราที่อยู่ห้องข้างๆเราเนี่ยได้ยินแน่นอนเพราะมันเป็นคล้ายๆเหมือนบ้านแฝด แล้วพอคราวนี้เสร็จ แล้วก็กลัวมากแบบว่าเฮ้ยมาอยู่รวมกันมาอยู่รวมกันเหมือนแบบ เราไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรมันคือพลังงานอะไรที่เป็นเหมือนก้อนดำๆแล้วตกลงมาตรงหน้าเราอะตกตุ๊บลงมาเหมือนมีใครกระโดดแต่ซึ่งมันไม่มีอะไรเลยอะ แล้วพอนี้ทุกคนก็มารวมกันอยู่ที่ห้องก็คือแบบว่าโหเพื่อนเรานะเป็นคนที่กลัวผีมากๆทั้งหมดเลยที่ไปเนี่ยคือกลัวกันหมด ไอ้ทั้งที่ห้องตัวเองน่ะไม่เจออะไรไม่มีเหตุการณ์อะไรแต่ด้วยความที่ไม่กล้าเดินออกไปจากห้องเหมือนความกลัวน่ะมันหลอนคือแบบว่าพอเพื่อนเรารู้ว่าเราเจอก็ไม่กล้าเดินออกไปจากห้องเราไอ้เราก็ไม่กล้าเดินออกไปจากห้องนี้คือขามันก้าวไม่ออกเพราะก็มารวมกันอยู่บนเตียงแบบเฮ้ยอะไรวะมันเกิดอะไรขึ้นแบบว่ามันมีจริงมาวะแบบมันเหมือนมีแมวกระโดดออกมาแต่ซึ่งมันเป็นห้องปิดอ่ะมันไม่ได้ว่าเป็นโอเพนอะไรแบบเนี้ย มันไม่มีอะไรสามารถเข้ามาในห้องเราได้ แต่ว่ามันตุ๊บลงมาอย่างเงี้ยเราก็แบบอะไรวะแล้วก็ดูหนังไม่พูดหรอกไม่มีอะไรหรอกมั้งเพื่อนเราก็พยายามพูดบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำบุญ